ไม่ดิ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เราจะมา รีวิว Last Beast Sans พร้อมกับ ไม่ใช่พร้อมดิ เอาไหมนะแบต โอ้ผมต้องรีบรีวิวแล้วสิฮะ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว Last Beast Sans นะเพิ่งได้มาใหม่เลย อันนี้ไม่ใช่มารีวิวดิ มาสอนหาใช่ ผมจะมาสอนหานะซึ่งมันมีโทตัวใหม่เข้ามาก็คือโท Feeling Love แล้วก็ Feeling Darkness แล้วก็ Feeling Light นะครับซึ่งได้จาก Angel ครับ Angel ครับได้จาก ขวดอันนี้นะครับ เพลงมันยังวะเบอ อะไรก็ก่อนจะไปสอนวิธีหาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะคลิปนี้ผมเตือนทุกครั้งเลยนะทุกครั้งมั้งเบอ ก็คือ คลิปนี้ มีคำหยาบนะเบอ ก็ใครที่ ไม่ชอบคำหยาบก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ ซึ่งไอ Angel ครับนี่จะได้จาก อันนี้นะ ได้จาก อะไรวะ <laughs> ได้จากกล่องแสงกล่องแสงใช่ ไอ้กล่องที่ผมเปิดไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ย <laughs> ก็อย่างแรกเลยที่เราต้องการนั่นก็คือ ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วนะว่ามันต้องมี Sans เวอร์ชันปกตินะแต่ Sans เวอร์ชันปกติเนี่ยมันไม่มีนะมันก็เลยแทนมาด้วย ไอ้ Sans ที่มันได้จากขวดน้ำมันนะก็ กินแล้วหาไปเรื่อยแล้วกันนะอ้าว มึงซัดเลยกูเบอร์ ก็เดี๋ยวผมจะหานะ ก็ ที่มาหาไม่ใช่เลยนะ เบอร์ ก็ Sans อันนี้นะก็ Mythical Soul เนี่ยก็ผมสอนวิธีหาไปแล้วนะ อยู่ในคลิป Gaster สอนหา Gaster นะครับที่ ก็ไปดูได้นะครับ ก็ผมจะไม่สอนหาไอ้ Mythical Soul แล้วกันนะแต่ว่าที่รู้ก็คือต้องเอา Unknown Soul เนี่ยไปให้กับไอ้ตัวนี้นะครับ ซึ่งกินกับโทธรรมดามันได้ Gaster ไง และไอ้ Last Beast Sans มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับไอ้ Mythical Soul อยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่า ผมจะบอกว่าคือ ถ้าเกิดคุณได้ Sans เรามาแล้วใช่ไหมเออ <laughs> คือไม่ต้องเอาขวดเลือดเนี่ย ไปอีโวกลายเป็นร่างสองนะ เพราะว่าไอตอนแรกผมคิดว่า <laughs> เอา Sans ร่างนะไปอีโวเป็นร่างสอง เพื่อเปลี่ยนจาก Sans ร่างเคียอะไรร่างโทกลายเป็น Sans ร่างโทปกติ แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่นะมันต้องการกล่องดวงวิญญาณก่อนนะซึ่งกล่องดวงวิญญาณเนี่ยมัน คือมันมีโอกาสได้ของอันนี้แล้ว ได้ของอย่างอื่นด้วยนะ คือไม่ใช่ว่าไอ้ กล่องดวงวิญญาณเนี่ย มันจะ drop แค่ของแบบ กล่องไอ้ขวดอะไรวะ ขวดน้ำมันนะคือมันเป็นขวดที่ Sans ปกติมันมีโอกาสได้ จะสอนหาเกาะขวด sand ปกติ ไอ้ sand ปกติก่อน ซึ่งรีวิวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ เพราะว่าผมรีวิวไปแล้ว แต่ว่าแม่งเป็นไรไม่รู้นะ แล้วบอสแม่งเกิดด้วยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่เบอร์ เหมือนว่าไอ้ที่อัดวิดีโออันใหม่ของผมอันนี้นะคือมันน่าจะอัดลื่นไหลกว่าเดิม ซึ่งไอ้ mythical soul นี่ไงนี่ไงนี่นี่ได้แล้วทุกคนเนี่ยมันจะเป็นสภาพอย่างนี้เลยนะ ซึ่ง ต่อไปนะครับ ใช้ตัวนี้วิ่ง คือใช้ตัวนี้ฆ่าแหละ ใช้ last breath ใส่นั้นไม่น่าจะ work เคยลองใช้มาแล้ว ใช้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้หาได้จากบอสตัวสีแดงไอ้ตัวใหญ่ๆ ได้จากกล่องธรรมดานะ มันชื่อว่า ไอ้ของ spawn มันชื่อว่าไอ้ demolic เฮียอะไรสักอย่างเลยแหละ เอาเป็นว่ามันคือกลมๆสีแดงแหละมั้งจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ลงไปที่นี่นะมันจะมีบอส เฮ้ยนี่อะไร โยโอเครู้แล้วเบอร์ นี่ก็ในทางเดียวกัน ก็นี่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  เข้าบอสตัวนี้แหละ เย้ อุ้ยเบอร์ อุ้ยเดี๋ยวมันเกิดตรงนี้ด้วยวะ กล่องเชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> กล่องอะไรเกิดตรงนี้วะ มันมีกล่องแถวไหนมันเกิดแถวนี้นะ ที่จริงถ้าเกิดใครอยากได้ไอ้ last breath sand ฟรีนะเดี๋ยวผมจะหา คือมีได้แค่คนเดียวนะ ซึ่งคุณต้อง กดเป็นเพื่อนผมในRoblox ก่อนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า นี่ไง ไอของที่มันมีโอกาสได้ sand ธรรมดาเวอร์ชันนั้นนะ <laughs> เวอร์ชันโถ เดี๋ยวผมจะหาไปเรื่อยๆกันนะ คือมันจะมีโอกาสได้ไอดวงวิญญาณสีส้มอ่ะ มันมีโอกาสด้วยดวงวิญญาณอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ที่เรารู้ก็คือผมไม่ได้เบอร์ ผมก็เลยคิดว่าได้แค่ดวงวิญญาณนี้แหละ เย้ ซึ่ง ยังไม่ได้นะ ก็อดทนรอไปหน่อยเนาะก็ อาจจะหานานนิดนึงไม่เป็นไรหรอก ซึ่งไอ้ damage ขวานผมนี่ damage 100ขึ้นนะมันก็แรงอยู่นะ คือเอาไว้เหมาะสำหรับสู้บอส ได้ยังวะ ไม่ได้อีกเหรอเฮ้ย ไอตอนแหละเปิดสองกล่องมาปุ๊บได้เลยนะเนี่ย เปิดสองกล่องมาปุ๊บได้เลยนะแต่ทำไมครั้งนี้ไม่ได้วะเบอร์ แล้วเวลากดอัดคลิปมันก็จะลำเอียงขนาดนี้เบอร์ คือลำเอียง <laughs> ลำเอียง โอ้โห เอาเป็นว่าถ้าเกิดกินไอดวงวิญญาณที่คุณได้อะกินกับ sand ธรรมดาที่ได้จากไอขวดน้ำมันนั่นแหละ คุณก็จะได้ไอ sand ที่ชื่อว่า Genocide แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีไอ mythical soul ดวงวิญญาณ mythical อะ ให้กินกับไอเนี่ยวิญญาณนี้เลยนะนี่เลยใช่ใช่เลยใช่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 เลยเบอร์เนี่ยแหละเนี่ยแหละ ก็ได้มาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวฆ่าตัวตายแป๊บ ได้ไปแล้วนี่ไงแม่ทุกคนโอ้โหดูเกดูเกเบอร์ เอ้ยโดนเกย์จนตายดีวะ <laughs> โดนเกย์จนตาย เป็นไงโดนเกย์จนตายแล้วแปลงร่างเลยกูเบอร์ ตาย โอเคนะแบตกูเหลือ19ต้องรีบเลย โอ้ยเฮียบอส อุ้ยได้กล่องแสงแล้วถ้าเกิดผมเปิดกล่องนั้นได้ผมจะมารีวิวตอนนี้เลยเฮ้ยไม่เดี๋ยวกูไม่รีวิวหรอกสัตว์เบอร์ นี่กินดวงวิญญาณนี้เข้าไปนะ กิน โคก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 เบอร์ ได้เรียบร้อยนะ Genocide Sand Genocide ระดับ legendary นะครับก็ ตี ใส่มาโอ้ แค่นี้มึงยังยิงไม่ถึงนี่กากขนาดไหนวะเนี่ย แล้วก็พอกินไอ้ Mythical Soul ไปก็จะได้เหี้ยนี้เลยเนี่ยหน้าตาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะหาให้นะร้านบีแซนเนี่ยก็ ซึ่ง ทุกคนก็มากดเป็นเพื่อนผมได้นะก็ชื่อผมก็ตามช่องเลยซึ่งครัวเวลาคุณจะกดติดตามผมแล้วเว้ย คือไปดูใน อันนี้ไงจะ add กด add อะแต่กลับไม่รู้ไงว่าแบบไอ้สาม <laughs> ไอ้สามคนได้ชื่ออันเดียวกันอะมันคือใคร ซึ่งถ้าเกิดผมแนะนำนะกดทั้งสามแม่ง ก็ถ้าเกิดผมเห็นว่ามันมีใคร add มาผมก็จะรับ add หมดนะเพราะว่าเพื่อนผมตอนนี้คือยังไม่ถึง200คนเลยนะก็มันคือรหัสใหม่นะ ซึ่งถ้าเกิดผมเสียรหัสนี้ไปผมคงจะต้องร้องไห้เพราะผมต้องเสีย Sand ไปรัดบีแซน ซึ่งผมหาไอแองเจิลครับอยู่ซึ่งมันไม่เจอนะก็